วันนี้ขอให้ชีวิตทำมาหากินคล่องคล่องเสถีนโยงอย่าให้ชีวิตติดขัดอะไรมากนักเลยแต่ขอให้ทำใจของเราให้อย่าติดอย่าขัดอย่าไปขัดวกขัดใจอะไรกับเรื่องเดิมๆเก่าๆเรื่องของคนเรื่องของงานเรื่องของชีวิตเรื่องของความหลังแต่ไหนแต่ไรมาทำใจคล่องคล่องขอให้ทำมาหากินเจริญคล่องคล่องเสถีอย่าติดอย่าขัดอย่าสะดุดอะไรเลยให้ชีวิตราเรียบเสถี ติดขัดมายอะแยะมากมายเหลือเกินแล้วแต่ต้องเริ่มต้นจากการทําใจให้คล่องๆเสียก่อนทําใจอย่าไปคล่องมองใจอย่าไปติดใจอย่าไปโวยวายอย่าไปเอกะอย่าไปอะไรกับโลกนี้มากมายก็มันก็มีเพียงแค่การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรื่องอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปเสียอะไรที่ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปกังวลใจจนกระทั่งจิตเรามันติดมันขัดมันคล่องมองใจกับเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคต พระพุทธเจ้าให้เราเอาจิตไว้กับปัจจุบันดูปัจจุบันเห็นการเกิดดับให้จิตได้ทํางานได้ฝึกฝนจนกระทั่งจิตไม่ยึดติดกับอะไรที่มันจะเป็นทุกข์ประวัวใจตัวเองอีกเลยวันนี้ขอให้ทามาหากินคล่องๆเสถียรโยมอย่าติดอย่าขัดอะไรเลยทําใจให้คล่องๆองอย่าทําใจให้บิดเบี้ยวอย่าทําใจให้ติดให้ขัดอะไรทามาหากินเจริญเสถียรคล่องค่องเสถียรให้ชีวิตนับจากนี้ดีวันดีคืนดีขึ้นทุกวัน จเจริญเจริญด้วยกันทุกคนทุกคนอายุวันโนสุขขังพลังขอจเจริญพรเป็นกำลังใจ